เมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 29 มกราคม พันตำรวจเอกแมน รถทอง ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พร้อมพันตำรวจโทปิยพงษ์ เอนสาร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พันตำรวจโทศุภรัตน์ มีปรีชา และพันตำรวจตรีอภิชาติ จารุรักษ์ สารวัตรตำรวจท่องเที่ยวพัทยา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา ได้รับแจ้งจากร้านรับแลกเงิน TT Exchange ภายในซอยบัวขาว ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนำธนบัตร 50 ดอลลาร์ปลอมจำนวน 24 ใบ มาแลกที่ร้าน โดยคิดเป็นเงินไทยเป็นเงินประมาณ 40,488 บาท จึงได้ทำการเข้าตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบ Mr.Rami อายุ 56 ปี สัญชาติอิสราเอล รับว่าเป็นผู้นำธนบัตรดังกล่าวมาแลกที่ร้านจริง จึงได้เชิญตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 โดยมีนางสาวนวพร พนักงานร้านแลกเงินดังกล่าว เป็นผู้ตรวจสอบ และยืนยันว่าธนบัตรทั้งหมดเป็นของปลอม ซึ่งมีจุดสังเกตที่ลักษณะผิวสัมผัสของธนบัตรปลอม ที่จะมีความลื่นกว่า และเมื่อพลิกเอียงธนบัตร ส่วนที่เป็นสีทองของตัวเลข 50 จะไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบว่ามีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งธนบัตรอันตนได้มาโดยรู้ตัวว่าเป็นของปลอม พร้อมด้วยของกลางธนบัตรสกุลดอลลาร์ฉบับละ 50 ดอลลาร์จำนวน 24 ฉบับ เป็นเงินไทยประมาณ 40,488 บาท และ Mr.Rami ได้อ้างว่าตนได้มาจากประเทศอิสราเอลก่อนนำมาแลก จึงได้นำตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจเอกแมน รถทอง ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้ทางด้านของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ยังได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดออกกวาดล้าง จับกุมอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และเมืองพัทยาก็อยู่ในจุดหลักที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก จึงกำชับให้ทางตำรวจท่องเที่ยวพัทยาออกกวดขันและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมง
เขาอ้างว่า เขาไม่ทราบว่ามันปลอมแต่จริงๆแล้วอะ ด้วยพฤติกรรมทั่วไปเนี่ยกดแล้วเขาเอาเงินเนี่ยเขาเอาเงินปลอม
1,200
1,200 ดอลลาร์นะครับแล้วผสมกับเงินจริงมาแลกที่ร้านของ GT Exchange นะครับ ซึ่งเป็นผู้เสียหายซึ่งร้านเนี่ยก็มีความชำนาญในการดูธนบัตรอยู่แล้วนะครับ และทีนี้เราก็ได้ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มแรกและประกอบกับทางกองบัญชาการเนี่ยมีนโยบายว่า ชาวต่างชาติเนี่ยเขตกลุ่มต่างชาติที่มาท่องเที่ยวแล้วเป็นกลุ่มที่ดีเราดูแลอย่างเต็มที่ดูแลความปลอดภัยแต่ ชาวต่างชาติที่แฝงตัวมากระทำผิดแบบนี้ เราก็จะต้องปราบปรามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มั่นใจได้เลยว่าในการกระทำความผิดหรือมาหาผลประโยชน์จากเมืองไทย ก็คือทางนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวทางนโยบายของท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านเร่งรัดเต็มที่ นะครับ ก็เบื้องต้นก็เท่านี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ธนบัตรจริงนะครับจุดที่1นะครับเลข50นะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นสีทอง ถ้าเราเอียงนิดนึงนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ยักษ์ที่
เราไม่ได้มีไม่มีแหล
ดูตรงนี้นะมันจะไม่เหมือน
ก็เดี๋ยวถ้าทานเดี๋ยวจะทานเลยหรือจะซื้อข้าวกล่องมาทาน
มันจะไม่เท่ากัน
เดี๋ยวจะออก
เตรียมมาแล้ว
พี่ให้เขาดูเทียบก็ได้ครับ
นี่ครับ
อันนี้บอกว่าเลข50ครับมันเป็นสีทองแบบนี้ พอเราพลิกขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะเห็นเป็นสีเขียว แต่ว่าที่เป็นแต่อันนี้ของจริงจะเป็นสี เขียว แล้วก็ลายน้ำด้านหลังนะครับน่าจะค่อนข้างชัดเวลาถ้าเราส่องกับไฟจะมีลายน้ำตรงนี้อยู่แต่ว่าอันนี้
ของจริง
อันนี้ของจริงในมือของจริงครับ